เปิดมาก็ครองใจคนดูได้สำเร็จสำหรับละครรสแซ่บแนวโรแมนติกดราม่าปมเสน่หา ผลงานการประเดิมเป็นผู้จัดละครช่อง สาม ครั้งแรกของเมย์ ปทิดา กำเนิดพลอย ที่เรียกว่าหายเหนื่อยในการจับคู่เกรท วรินทร ซึ่งรับบทเป็นพายุ หนุ่มนักธุรกิจ มาประกบแพทริเซียที่ฉีกคาแรคเตอร์สลัดลุคได้สำเร็จค่ะ เรียกว่าสวยแซ่บพร้อมฟาดในบทดร.ปาริฉัตร ไลฟ์โค้ชชื่อดังที่กลับมาล้างแค้นเรื่องราวในอดีต สนุกถูกใจแฟนๆ
อ่าตอบ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ลุ้นมากแบบไม่เคยใจสั่นอย่างนี้มานานมากแล้วอะไรเงี้ย เป็นเรื่องของความแค้นของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกกระทำในอดีต
อืม
แล้วพยายามที่จะลบอดีตนั้นออกไป ตัวเกรทรับบทเป็นพายุอะค่ะ พายุเนี่ยจะเป็น อ่า แนวแบบวิศวกร เป็น
มองโลกในแง่ดี
มองโลกในแง่ดี เป็นเซอร์เซอร์หน่อย ลุคเซอร์เซอร์แต่รวย ไฮโซ รวยแต่เซอร์ อ่า แล้วก็เป็นผู้ชายที่ อ่า รักโลก น้องแพทก็คือด็อกเตอร์ปริชัดเนี่ย ต้องเป็นลุคที่เปรี้ยวมั่นใจ แล้วก็คือฟาดฟาดได้ อ่า ด้วยลุคภายนอกเนี่ย น้องแพทได้แล้วว่าสวย หุ่นดี อ่า แต่ แต่เรื่องของแบบ อ่า เป็นด็อกเตอร์อะไรเงี้ย อาจจะยากสำหรับน้อง แต่เมย์เชื่อว่าถ้าเราได้น้องอะได้มาเวิร์กช็อป แล้วได้แบบว่าพัฒนาการแสดงหรือว่ามาฝึกฝนจริงๆอะ ปรับลุคน้องได้ทำได้ ซึ่งน้องก็ทำได้จริงๆค่ะ
feedback เรื่องเพลงนี่คนดูบอกว่าเพลงเพราะหมดเลย คือเราผมว่าติดหูง่ายด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ติดตามเนื้อเรื่องครับ
อืม
แล้วทุกคนจะได้เห็นถึงความตั้งใจของของทีมพวกเรา
อืม อืม
เคยเล่นละครกับพี่เมย์ด้วย แล้วก็พอมาพี่เมย์เป็นผู้จัดแล้วผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ แล้วก็พี่เมย์อยู่กองตลอดใส่ใจรายละเอียดหลายอย่างมันทำให้เรารู้สึกส่วนหนึ่งเรารู้สึกอุ่นใจเนาะเรารู้สึกอุ่นใจว่าแบบงานงานนี้มันจะต้องออกมาดีแน่ๆเลย
สำหรับการพลิกบทบาทครั้งนี้ละกันนะคะของทั้งหนูแล้วก็พี่ท็อปแล้วน่าจะอีกหลายๆคนมันก็อยากจะให้ฝากเป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะเพราะว่าหนูเชื่อว่าจะเป็น
อืม
character ที่พี่ๆหรือว่าคนดูทั่วไปอ่ะไม่เคยเห็นเราทำอะไรอย่างนี้กันจริงๆ
ฝากด้วยละกันนะ สำหรับการที่ อ่า เป็นผู้จัดของเมย์นะคะ กับทางช่องสาม ยังไงก็ถือว่าถ้าดีก็อวยกันหน่อย อวยกันเยอะๆก็ ไม่ดีไม่ดีก็อวยนิดนึง
ไม่ต้องหน่อยอ่ะโอ้ยเยอะๆเออ
อวยอวยขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยอะไรก็ช่วยเมย์ละกันนะว่าช่วยช่วยกันนะก็อยากจะทำงานคือเรารักเมย์รักรักกันการทำงานชิ้นนี้แหละเอาเป็นว่ารักให้ใจ ให้ใจแล้วกันให้แบบ ให้มากเหมือนรู้สึกว่าเออมันไม่ได้อยู่ก็เรียกว่าชีวิตมีแต่เป็นคุณแม่เนาะเอาแต่เลี้ยงลูกอ่ะเออแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
เอามันก็มีอันนึงที่เราได้หยิบจับมาทำงานแล้วก็
เออเออ
เราก็ตั้งใจทำมันเต็มที่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันมันเป็นมันเราไม่ได้อยู่เบื้องหน้าแล้วเราทำงานเบื้องหลังเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเราเป็นสิ่งที่เรารู้สึกเราเลือกแล้วตรงนี้ที่เราอยากทำมันดี
อืม
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆเลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ